จ้าผลว่าเนาะค่ะเนาะค่ะคุณครูปิ๊กบอกมักอยู่จ้ากอดกอดเอากันจ้าคุณครูปิ๊กว่ามักมักกอดกอดทำพิธีอยู่ค่ะขอบคุณค่ะน้องแก้มน้องนุ่นสวัสดีพี่วิชัยจ้าคุณหมอก็สวัสดีพี่ช่างด้วยนะคะน้องนุ่นกับทักทายช่างกอมจ้าพี่วิชัยสวัสดีครูน้อยจ้าน้องแก้มสวัสดีแม่แดงสวัสดีจ้าน้องแก้มช่างกอมเปิดตา รูปโบราณรูปศิลปะนะคะรูปศิลปะ <laughs> คุณสันบอก จำแจวกับตองเสริมจำแจวรู้เรื่องนะคุณสันแต่ชอบล้อเพื่อนเนาะค่ะเนาะชอบล้อเพื่อนชอบพิมพ์อะไรที่ถูกให้เป็นผิดแรงยันบ่ได้ยืนยันตัวตนน้ำเพลินนะคะเมื่อนี้เมื่อคืนกับพิษเวลา3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มก็จะนักเพื่อนๆแน่เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ พี่วิชัยบอกกอดกอดเจ้าของห้องบ้านคุณสวยขอบคุณนะคะกอดกอดพี่วิชัยเช่นกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณแจ๋วอ๋อค่ะเป็นแจ๋วทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะคุณครูปิกค่ะเข้าใจละค่ะถ้าแจ๋วนี่ก็ทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะ คุณหมอก็ส่งกาแฟให้สัก30 นาทีค่ะ พี่ศรีประภัยบอกสวัสดีจ้ายืนดีจ้ายืนยันสิเนาะค่ะเนาะก็คือยุดกับท่านหันอย่างสิก็คือขึ้นเขาเน็ตก็จะไม่มีเนาะค่ะเนาะบอกว่าแม่แดงกับสงสัยบ่ได้ไปบ้านแม่ครูปิก2 มื้อละมั้งเดินไอ้นนก็สวัสดีพี่ปิกเนาะค่ะเนาะค่ะ น้องเปิ้ลก็รักรักรักพี่หมอค่ะพี่ศรีประไพก็สวัสดีเช่นกันค่ะผ่านไปผ่านมากค่ะ แวะจิบกาแฟน้ำแม่แดงไดเด้อค่ะเด้อพี่วิชัย ทานกาแฟยังคะเบาสันบอกกำ บนดาดฟ้าของแม่แดงบ่เห็นดวงตาเลยนี่เห็นเป็นศูนย์ดวงตาบนดาดฟ้าของรีสอร์ทที่แม่แดงมาพักอยู่เขาเป็นแจ๋วอ๋อค่ะเป็นแจ๋วทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะคุณครูปิกค่ะเข้าใจละค่ะถ้าแจ๋วนี่ก็ทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะ คุณหมอก็ส่งกาแฟให้หมอหัวล้อคุณสันเนาะค่ะเนาะหัวล้อคุณสันค่ะ ส่งการ์ตูนหัวล้อคุณสันมาแล้วเนาะค่ะเนาะแม่แดงยังกันได้ไปเบิงอยู่ค่ะเพิ่นลงลูกเมื่อยอยู่บ่จ้าเพิ่นว่าคุณครูหมอเนาะค่ะเนาะกอดเอากันแน่มันเมื่อยอยู่บ่จ้าเพิ่นว่าคุณหมอบอกลงลงลงครบแล้วลงลงครบหยุดคนก็จะตื่นสายแน่เนาะค่ะเนาะตื่นสายหน่อยค่ะคุณหมอบอกตาเอพี่วิชัยตาเอพี่วิชัยค่ะเพิ่นกันเนาะค่ะมาคุยมาจิบกาแฟน้ำแม่แดงค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจที่ ซอยแม่แดงจนทำงานต่อเนาะค่ะเนาะพี่วิชัยส่งการ์ตูนน่ารักมากเลยค่ะการ์ตูนน่ารักนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังค่ะผ่านไปผ่านมากค่ะ แวะจิบกาแฟน้ำแม่แดงไดเด้อค่ะเด้อพี่วิชัย ทานกาแฟยังคะเบาสันบอกกำสวัสดีแม่นุ่นค่ะคุณครูน้อยก็สวัสดีทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงนกบ่คะเสียงธรรมชาติจ้ะน้องนุ่นก็สวัสดีน้องเปิ้ลเพราะว่าแม่แดงมานอกสถานที่เนาะค่ะเนาะมานอกสถานที่ยานบ่ได้ยืนยันตัวตนน้ำเพลินนะคะ เมื่อคืนนี่แม่แดงสืบด้วยคืออะไรเนาะค่ะ <laughs> แต่ต้องสืบนี่คืออะไรสวัสดีค่ะสวัสดีน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะน้องคุณหมอบอกมีชุด คอสเพล แจ๋วยังครับมีชุดทำงานแจ๋วยังคุณหมอถามคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เปิดตาให้แม่แดงช่างกล่อมบอกสวัสดีครับแม่แดงและทุกๆคนนะครับคุณสันกะเอื่อยกะงามเนาะเปิ้ลบอกสวัสดีคุณสันขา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 ค่ะน้องนุ่นกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้ลก็สวัสดีค่ะคุณครูปิ๊กคนน้องแก้มสวัสดีช่างกล่อมเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะพี่ศรีประไพก็สวัสดีค่ะคุณโน่นโน่นคุณโน่นโน่นเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นนี่ก็แจ็คสิยืนยันเวลาใด <laughs> ยันต่อน้องแก้มคือเก่าอยู่ค่ะแจ็คสิยืนยันเวลาใดเนาะค่ะเนาะคุณไหนเราก็ต้องมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ลำบากขนาดไหนเฮากับ ค่ะรายงานตัวค่ะเขาเอิ่นว่ารายงานตัวเนาะค่ะเนาะเนาะเพิ่นว่าค่ะยังไม่ได้นอนเลยครับบ่าวสันบอกยังไม่ได้นอนเนาะค่ะเนาะฝันดีนะคะ คุณหมอเข้ามาแล้วค่ะบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดเนาะค่ะเนาะคุณสันบอกกำลังฉายหนังช่วยพ่อแม่พี่น้องอยู่ค่ะ <laughs> เป็นคนที่เรียบร้อยน่ารักสวยที่สุดในกลุ่มครับคุณสันบอก <laughs> ไผนอเป็นคนที่ แต่ถ้าเราขึ้นเขาเน็ตก็จะมีแน่บ่มีแน่เนาะค่ะเนาะแม่นวลมีแน่บ่มีแน่ค่ะกายาบาแม่แดงเด้อค่ะ ไปเลยเด้อคุณหมอเด้อแม่แดงจะลงค่ะแล้วคุณหมอก็ขึ้นต่อ ค่ะถ้าเกิดแม่แดงบ่ได้ไปบ้านไผฮือบ่ไปแล้วยัง เลยคนงามของตุยหน่อยค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณค่ะพี่สันอายกะงามเนาะ <laughs> ไอสันกะ สวัสดีครับน้องใหม่ขอต้อนรับเข้ากลุ่มมีสุขนะครับคุณหมอหวานเนาะค่ะเนาะค่ะครูปิ๊กบอก เป็นแจวค่ะเป็น อย่างเนี้ย <laughs> เป็นแจ๋วค่ะน้องนุ่นก็สวัสดีพี่หมอจ้าแม่แดงก็มาไล่สดอยู่รีสอร์ทเขาใหญ่นะคะแม่นนเขาใหญ่จะมีเสียงนกอ๋ออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะค่ะไปเมื่อครอบครัวตีเนาะค่ะกำลังจิบกาแฟค่ะมาเด้อกินกาแฟกับแม่แดงอ่ะจิบกาแฟไปนั่งคุยกับก็สวัสดีค่ะคุณภาควลินขอบคุณนะคะคุณหมอค่ะคุณสันกะเอื่อยกะงามเนาะคุณภาควลิน <laughs> พี่ศรีประภัยนะคะทักทายพี่ศรีประภัยเนาะคุณสันบอก จำแจวผมพ่อเข้าใจครับแต่ตรงทางเนาะค่ะเนาะ คุณครูปิ๊กบอกไข่อยู่ค่ะหมออมของหลวงคือหนู <laughs> ครูปิ๊กบอกเอาจ้าผลว่าเนาะค่ะเนาะค่ะคุณครูปิ๊กบอกมักอยู่จ้ากอดกอดเอากันจ้าคุณครูปิ๊กว่ามักมักกอดกอดเข็นรถเพราะรถผมติด <laughs> พี่วิชัยบอกทักทายบาวสันครับทักทายบาวสันเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะกดไว้เวลาเข้าไปจะได้ไปถูกเนาะค่ะเนาะกดเอาทุกคนเลยค่ะจับไม้จับมือไปทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะอย่าออกไปมือเปล่าค่ะนะคะค่ะ คุณครูปิ๊กสวัสดีน้องนุ่นจ้าค่ะน้องเปิ้ลก็สวัสดีพี่นุ่นคนสวยจ้าคุณสันบอกสตาถึงเนาะค่ะช่วงนี้เป็นวันหยุดนะคะคุณภาควรินเนาะค่ะเนาะเป็นวันหยุดพวกเข้าก็จะตื่นสายแน่ผู้ตื่นเช้ากันเนาะค่ะเนาะไม่นานค่ะ จิบกาแฟกันนะคะ แม่นวล <laughs> คุณครูปิ๊กก็สวัสดีคุณครูน้อยด้วยนะคะแม่นนก็สวัสดีน้องน้อยค่ะน้องเปิ้ลก็สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะคุณหมอก็สวัสดีพี่วิชัยด้วยนะคะสวัสดีพี่วิชัยคุณสันสวัสดีคุณวิชัยครับค่ะ แต่ถ้าเราขึ้นเขาเน็ตก็จะมีแน่บ่มีแน่เนาะค่ะเนาะแม่นนมีแน่บ่มีแน่ค่ะกายาบาแม่แดงเด้อค่ะ สัก30 นาทีค่ะค่ะ พี่ศรีประภัยบอกสวัสดีจ้ายืนดีจ้ายืนยันนั่งอยู่นี่แหละค่ะสงสัยเป็นขับรถหรือเป็นไปใส่เนาะค่ะเนาะค่ะเป็นวันหยุดก็จะตื่นสายกันแน่ค่ะช่วงนี้คุณสายผู้ปีกบอก เป็นแจวค่ะเป็น อย่างเนี้ย <laughs> เป็นแจวค่ะ จิบกาแฟไปนำคุยกับเพื่อนๆไปนำ <laughs> คุยกับเพื่อนๆยืนยันตัวตนไปด้วยเนาะค่ะเนาะความงามของคุณครูคุณสัน <laughs> เบาสันเนาะเอื่อยกะงามเนาะเอื่อยกะงามเนาะคุณครูปีกนะ <laughs> จ้าคุณหมอบอกสวัสดีครับเสร็จพิธียังครับคุณครูน้อยคุณหมอหวานเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ข้าราชการก็จะไปเนาะค่ะเนาะคุณปีกบอกหาคุณครูปิ๊กก็สวัสดีพี่ศรีประภัยด้วยนะคะสวัสดีพี่ศรีประภัยเนาะค่ะเนาะคุณหมอ <laughs> คุณหมอบอกมีชุด คอสเพล แจ๋วยังครับมีชุดทำงานแจ๋วยังคุณหมอถามคุณพี่เหมือนบุญไทยเหมือนเดิมเนาะคุณสันก็เอื่อยกะงามเนาะคุณน้อย <laughs> ช่างกล่อมก็ตัดผมอยู่ค่ะค่ะค่ะพี่แชงยันบ่ได้ยืนยันตัวตนน้ำเพลินนะคะเมื่อนี้เมื่อคืนกับพิษเวลา3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มก็จะนักเพื่อนๆแน่เนาะค่ะ สวัสดีครับ น้องใหม่ขอต้อนรับเข้ากลุ่มมีสุขนะครับ คุณหมอหวานเนาะค่ะเนาะที่ผิดให้เป็นถูกเนาะค่ะเนาะ คุยรอเล่นนะค่ะ คุณหมอบอกเขาใหญ่รถติดขอไลฟ์สดก่อนเวลาแน่เนาะค่ะเนาะก่อนเวลาค่ะเพราะว่าคุณหมอก็จะได้ขึ้นต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ หมอสวัสดีตะตัวเองสวัสดีตาเองคุณหมอบอกคุณครูปิกเนาะค่ะเนาะคุณครูปิกบอกกำลังโพนามค่ะกำลังโพค่ะเนาะ <laughs> มีหลายโพดแต่บ่โพดเนาะคุณสันบอกอะไรครับคือโพนามผมคนภาคกลางฟังไม่ค่อยเข้าไลฟ์สดยืนยันตัวตนเช่นเคยค่ะ เสียงไก่ค่ะพี่น้องจ้ะเสียงธรรมชาติ <laughs> เสียงไก่คุณหมอหัวล้อคุณสันเนาะค่ะเนาะหัวเราะคุณสันค่ะ ส่งการ์ตูนหัวเราะคุณสันมาแล้วเนาะค่ะเนาะใบแดงยังกันได้ไปเบิงอยู่ค่ะเป็นลงลูก สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี AI สวัสดี Facebook เนาะค่ะเนาะแม่แดงมาไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะคนเจอกันบ้านคุณหมอเนาะค่ะเนาะเข้าใจ <laughs> อะไรครับคือโพหนามมันมา คุณสันคนไทยวะ ฟังบ่ค่อยเข้าใจ